ขาหมูเด้งๆ สวัสดีจ้า มาพ้อกับตุ๊กคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ ในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะ มื้อนี้ตุ๊กได้ก๋วยเตี๋ยวขาหมูพะโล้ค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ ขาหมูแบบเด้งๆ ชิ้นใหญ่ๆ แบบนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ปรุงมาเรียบร้อยแล้วค่ะ มาค่ะ แซ่บๆ นำกัน โอ้ ใส่ตะเกียบบ่เป็นอ่ะ <laughs> มือตะเกียบ กับ เพราะว่าตะเกียบนี่มันใหญ่ ข้อยใส่บ่ถนัด แบบหนังเด้งๆ เลยค่ะทุกคนค่ะ อร่อย ใส่เส้นมาอย่างหลายค่ะ เป็นขาหมูที่ตุ๊กตุ๋นกินข้าวขาหมูนั่นแหละค่ะ ก็มาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวขาหมูพะโล้ ใส่ถั่วงอก ใส่ผักบุ้ง พริกกะเหรี่ยงคั่วค่ะพี่น้องคะ กินกับกะปิ เผ็ดเด้อ ม้วนเส้นนำกันค่ะ ขาหมูเด้งๆ นุ่มมาก มะระแบบฉ่ำๆ ค่ะ มะระน้ำเยอะฉ่ำมาก ดูทุกคน เส้นตุ๊กใส่มา นี่ค่ะ เนื้อตอนใหญ่ๆ สับมาแบบตอนใหญ่ๆ เต็มปากเต็มคำค่ะ ตะเกียบมันใหญ่ไหมคะ ตุ๊กใส่บ่ถนัด หิวค่ะ 4 โมงแลงแล้วค่ะ กำลังได้กิน พ่อใหญ่ละเพิ่นกำลังแล้วงาน เพิ่นมาเฝ้าร้านให้ค่ะ ตุ๊กก็เลยได้กิน ก็เลยได้กินช้า จิ้มกะปิแซ่บเข้ากัน ทุกคน ผักบุ้งก็ใส่หลาย ถั่วงอกก็ใส่หลายค่ะ ซดดังๆ ยั่วๆ ค่ะ เผ็ดค่ะ กินลูกโดดไหมทุกคนคะ ว้า เด้งๆ ยั่วๆ พริกกะเหรี่ยงของแท้ เผ็ดอีหลี กินได้เทื่อละเม็ดค่ะ ถั่วงอก เวลากินก๋วยเตี๋ยวก็มักใส่ผักหลายค่ะ แซ่บ เผ็ดค่ะ ปรุงมานี่ก็ว่าเผ็ดแล้ว ใส่บักพริกอีก แซ่บมาก เฮ็ดเอง ก๋วยเตี๋ยวชามนี้ทำเองตั้งแต่น้ำซุปค่ะ ยกเว้นเส้นซื้อมา เผ็ดคักขนาดเลยค่ะ แมงวัน พอแล้วพี่น้องคะ คำสุดท้ายครับ หมูตอนใหญ่ๆ แซ่บ